เรื่องเลย
นี่
เฮ้ย ไอตัวมันตัวใหญ่ว่ะ
ลายเต็มคอเลย
เฮ้ยยอมกันบ้างเด้อ มันไม่ยอมกันหรอก
ลูกหมาทะเลาะกันนะครับ
เหตุเกิด ในค่ายธนรัตน์ กัดกันเหมือนหมา
พี่น้องมันจะกัดกันนะ แล้วคนจะมันจะไม่กัดกันเหรอ เฮ้ย พอแล้ว พอ พอ หยุดเลิก
ยอม
เฮ้ย เลิกเลิกกัน เฮ้ย เฮ้ย แยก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 พอ โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเอาเป็นเอาตายแล้วเฮ้ย
นี่ฮะ เฮ้ย
ไม่เลิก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  เลิกเลิกไม่เอา ไม่เอา พอแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่มึงไม่ได้เล่นกันแล้วนี่ว่าเนี่ยฮะ
มันเอาจริงเลย
เอาจริงนี่ว่าเนี่ย